เอาล่ะครับ ก็สวัสดีทุกคนด้วยครับ กลับมาสู่ Mansion Tour Part ที่สามเมืองแล้วงั้นจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วเนาะโอเค เราจะต้องช่วยพวกน้องพวกนี้นะ โอเค คือเรื่องจะไปไกลจนผมคิดว่าเริ่มแปลกๆแต่ก็โอเคอยู่ คือก็ก็สนุกดีแต่ถึงแม้ผมจะคิดว่ามันแปลกๆนะ โอเค มา นี่ห้องนี้มันใหญ่แค่ไหนเนี่ย มันเหมือนจะไม่สิ้นสุดเลยเนี่ย ขอบคุณนะที่บรรยากาศทำให้พวกเรามาถึงที่นี่ได้นะ มันจะใช้มาเลยเนี่ยทำไม ไม่มีเงาอยู่รอบนี้เลยอ่ะ คิดว่ามีไปมึงฉันก็คิดอยู่แบบเดียวเหมือนกันนะ บางทีพวกอาจจะซ่อนตัวแล้วก็ทำให้พวกเราตกใจหรือเปล่าล่ะ ฉันฉันกลัวจังเลยอ่ะบางทีมันอาจจะปกป้องบอสไว้อยู่ก็ได้นะ อ่ามันก็ แบบจะไม่ใกล้ทั้งหมดการปกป้องบอสอยู่แล้วก็เนี่ยกันก็ง่ายที่จะทำให้พวกมันออกมาด้วยนะ เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ ยังคิดว่าพวกเราใกล้แล้วเหรอนะเตรียมพร้อมนะ ใช่แล้วก็ถ้ามีอะไรเกิดขึ้น ก็กรีดร้องเลยอ่ะเดี๋ยวพวกเรามาช่วยเองกรีดดัง เฮ้ยงั้นมันแย่จะมักเลย มา โอ้แหมแหมแหมพวกเรามีใครมาอยู่ที่นี่กันนะเนี่ย เสียง แค่เสียงที่ หนักลึก นั้นดังมาจากความมืด และก็เสียงของ เสียงของก้าวเดินนั้นดังทั่วห้องทำทำให้ สังเกตได้ว่าพวกเขามัน ก่อนที่ฉันจะเห็นว่าเป็นใครงั้น แสงนั้นก็ครบที่ใบหน้า อือหือ เอออะไรอ่ะ โทษทีนะ ฉันทำให้สถานที่อย่างนี้ฉันทำให้สถานที่สว่างขึ้นมานิดนึงเพื่อเห็นหน้าที่น่ารักของเธอได้ชัดขึ้นไงล่ะ เสียงของหน้าฉันเป็นเด็กหนุ่มที่สวม เวกซิกี้อ๋อคงที่ยิ้มหวานให้ฉัน เดี๋ยว นายเป็นมนุษย์เหรอ ใช่แน่นอน แน่นอนแล้ว ฉันก็เป็นเพียงแค่มนุษย์ธรรมดางั้นแหละนะ การที่ได้เห็นก็ฉันสับสนนั้นทำแล้วก็ทำหน้าทีแปลกๆแล้วก็ ทำให้เขาหัวเราะขึ้นมา ฉันกำมือแม่งแล้วก็มันทำฉันรู้สึกแย่นะที่เขาอะทำเหมือนเป็นเล่นกับฉันอะ แต่ว่า ตอนที่ฉันจะกอดมันกรีนแฟรี่ก็มาอยู่หน้าฉันแล้ว อย่าโง่ไปหน่อยเลย ไอ้เจ้าหมอเนี่ยก็เป็นเงาให้แน่ กูฆ่าเงาเนี้ยจงจงจะคงจะกลืนกินเจ้าของร่างนี้ไปแล้วแหละ อ๋องั้นเหรอ เพราะงั้นเขาก็เป็นศัตรูสินะ แหมเจ็บปวดเหลือเกินนะพูดแบบนั้นอ่ะยายหนู และฉันก็หวังว่าพวกเราจะเป็นเพื่อนกันได้ซะอีกนะ นี่ปอดผู้บ้าอะไรเงี้ย แหมก็เพื่อนกระจกตัวน้อยของเธอก็เป็นเพียงแค่คนเดียวนี่ที่เห็นทุกสิ่งทุกอย่างผ่านกระจก ช่างอ่ะก็เฝ้ามองเธอมาก็นานแล้วฉันก็คิดว่า มันเธอเหมาะสมที่ที่จะเข้ามาอยู่ในทีมของฉันนะนะอืม ราชินีที่ยิ่งใหญ่ของฉันจะต้องปลาบปลื้มแม่ที่มีเธออยู่ด้วยอะนะ ฉันรู้สึกว่าดวงตาสีแดงนั้นไอ้นี่มองทะลุเข้าไปในร่างของฉัน ก็หมายความว่าเขาต้องการที่จะ ยึดครองร่างนี้โดยใช้เขาจะเป็นหัวแข็งนั่นหรอ คือไม่งั้นฉันก็อยากต่อยหน้าเขาก็ตามมันช่วยไม่ได้นะแต่ว่าฉันรู้สึกกลัวมากเลย เขาก็กูค่าเขาคงจะสังเกตแล้วนะเขายิ้มได้แปลกมากกว่าเดิมอีก ใจหนูน้อยทำไมไม่ต้องจำไม่ต้องสั่นขนาดนั้นหรอกนะเข้าใจไหม ฉันไม่กัดหรอกนะ ฉันอาจจะเก็บร่างกายของเธอไว้ อืมแล้วก็เอาพวกแฟรี่อย่างนี้ไปด้วย คือยังไงการถึงแม้ฉันจะกลัวเจ้าหมูนี้การไม่มีทางที่ฉันจะไปคนเดียวอืม อะไรบางอย่างจากในกระเป๋าอะไรวะ อ้าวโอ้ไม่ไงราชินี และเมื่อเขากบครึ่งห้องนี้ก็สว่างขึ้น เจสันก็เห็นร่างหนึ่งหมดน้องหมดสติอยู่ในกรงขัง ฮะบอส ถูกต้องตรงเนี้ยคือโดนจับง่ายๆเลยแหละนะ ถ้าเกิดไม่อยากเป็นอย่างเธอเธอควรที่จะยอมแพ้ไปซะนะยายหนู เขายิ้มแล้วก็จ้องมองฉันด้วยสายดวงตาสีแดงเลือดนั้น ฉันฟิลขาดแล้วก็เดินไปข้างหน้าก้าวหนึ่ง จากนั้น ไฟสีเขียวนั้นก็บินมาตรงหน้าฉันแล้วก็กบแก้มฉัน แม่ ไม่ต้องกลัวไป เขาอาจจะดูไอ้นี่นะแต่ว่าเขาอ่ะ ไม่มีพลังเวทมนต์หรอก ไม่มีพลังเวทมนต์อยู่เยอะใช่ อ่าพี่สาวพวกเราก็ เขากำลังทำให้คุณกลัวนะอย่าไปฟังเขานะ ไอ้เว้งเนี่ยมันก็พูดไม่มีเรื่องอะไรพวกนี้หรอก พวกเราจัดการมันได้แน่ ฉันยิ้มให้แฟรี่ตัวน้อยง่ายฉัน ที่จะที่พวกเขาให้มอบความกล้าให้ ฉันไม่มีทางที่ทำงานกับเธอแน่เพราะฉะนั้นปล่อยบอสแล้วก็ออกไปซะ แหมน่ารักเหลือเกินนะ กล้าดีที่จะมาลองดีกับฉันอย่างนั้นเหรอฮะหญิงโอ โอเคงั้นก็ได้เลย อืม โอ้ว้าว โอเค ไม่ก่อนใช้ไม่ได้ครับ ฮิวก่อน โอเคหลบหลบ ชาโดว์แมนครับอืม บุ้ม โอ้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ โอเคฮิว อืม ฮิวรอดครับ มา หลบ อืม อะไรอ่ะ โอ้ ไอสู้เมจิกไบกิ้งทอน อืม โอ้โหโอ้โหมนวงกว้าง หิวตัวเองก่อนฮะ โอ้ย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  อืม เรามีเวทมนต์ใช้เหลือใช้อยู่ครับ นี่ อืมอืมอืม อ๋อตัวเติมเลือดแค่นี้เหรอ แย่ละ กากครับ โอ้กากช่วยได้เยอะ เมจิกไบกิ้งทอน อืม อืมเดี๋ยวมึงกูเกียร์ละ เอาละเรียบร้อยแล้วทำงานเมจก็เยอะมาก โอเคฉันจะโจมตีแกเอง จะได้โจมตีเพิ่มไหมฮะเดี๋ยวก่อนนะ อ๋อ <laughs> ไอ้เฟรดี้ตีเราเพื่อให้เราได้โอมากขึ้นโอ้โหเชี่ยอย่างนี้เลยเหรอ อืม โอ้ ว่าไม่เป็นไรใช่ไหม อ่ะเป็นของที่ดีนะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวฉันจะฮิวเธอเองโอ้ยแค่ฮิวให้ด้วยโอ้โห แม่งโกงใช่ไหม งานรำคาญซะจริง อย่าคิดว่ามีแค่อย่างนี้นะ กากครับ อืม อืม ไบกิ้ง โบโบ โบ โอ้โอ้เจ็บ โอ้เยี่ยมแม่งไอ้นี่แล้ว ได้อยู่ครับ จ่ายรอบหนึ่ง ทีหนึ่งทีหนึ่ง ก็ยิงด้วยบังไฟฮะ โอ้จะตายเอา เธอทำไม่ดีมากอย่างนี้ฉันจะช่วยเธอสักหน่อยนะโอ้ แอ ฮิวโอเค โอ้มีสิบใช้ได้พอดี อืมเรียบร้อยใช่ไหมเอ้ยเกือบ มิกกี้วิง อ่านี่มันไม่สนุกเลยอ่ะฉันคงฉันก็คงครับฉันคงจะเล่นง่ายไปหน่อยแล้วนะบางทีฉันคงไม่มีทางเลือก อืมแล้วเขาก็จับแขนของฉันด้วยแรงทั้งหมด ฉันพยายามจะกิ้งให้หลุดนะแต่ว่าเขาดูท่าจะไม่ปล่อยเลย เธอมีศักยภาพศักยภาพมากพอนะไม่งั้นไม่มีทางที่ฉันจะปล่อยให้เธอจัดการฉันได้อย่างไรก็ตาม เธอดูท่าจะใช้เวทมนต์ไปเยอะเลยสินะเพิ่งเพิ่งใช้เวทมนต์ครั้งแรกสินะ เขาบีบฉันแน่นแล้วง่ายก็ใกล้เข้ามาฉันอยากจะกรีดร้องให้ช่วยเหลือแต่ว่าเสียงของฉัน ฉันติดอยู่ที่ลำคอ สิ่งที่ทำได้คือจ้องมองเขา เธอควรที่จะเห็นด้วยกับฉันนะ เพราะงั้นเธอคงไม่อยู่อยู่ในสถานการณ์แบบนี้หรอก ฉันรู้สึกเริ่ม เย็นวาบขึ้นเรื่อยๆแล้ว อืม เหมือนว่าเงาดำนั้นพยายามทำให้ฉันไอ้นี่ อ่านี่มันแย่สำหรับเธอจริงโอ้ว้าว เคยงั้น ไอ้ผู้ชายงั้นก็ล้มลงอยู่ที่พื้น ทำให้ฉันช็อกมากคนที่ยืนอยู่เบื้องหลัง ผู้หญิงตัวสูงนั้นยืนอยู่ แล้วก็มองลงมาที่ฉัน อืม ดูท่าเธอคนที่อยากจะพูดอะไรสักอย่างกับฉันแต่ว่า สามเฟรดี้งั้น ข้างหลังเธองั้นพูดเร็วกว่า เอ้ยพี่สาวเขาไม่เป็นไรใช่ไหมพวกเราเป็นห่วงมากเลยนะ ไอ้เจ้าบ้ากันจับแขนเขาอย่างนั้นได้ไงอ่ะน่ากลัวชะมัด เอ๊ะนี่มันค่อนข้างอันตรายอย่างเงี้ยดูท่า เงาดำนั้นอยากจะเข้าสิงเธอสินะ ขอบคุณพระเจ้านะที่ พวกเราปล่อยบอสแล้วก่อนมันมาน่ะ ดวงใจดวงใหญ่กองแรกนั้นมองไปที่ไฟสามไฟดี้แล้วก็ผู้หญิงคนนั้นที่เขาเรียกว่าบอส เธอยิ้มให้ฉันแล้วก็ วางมือของของเธอลงที่ไหล่ของฉัน ไม่เป็นไรมันจบลงแล้ว คำพูดของเธอนั้นยังไงก็ตาม เธอพูดถูกตอนเนี้ยไม่มีเงาอีกต่อไปแล้ว ฉันรู้สึกโล่งอกนะแล้วฉันฉันก็ I can help but ฉันก็เลยมองไปที่บอสต่อ ฉันจะขอบคุณนะที่ช่วยฉันไว้แต่ว่า มันมีคำพูด คำพูดนั้นไม่ยอมออกมาจากปากของฉัน แล้วบอสก็ กอดของฉันไว้กอดฉันไว้แล้วก็พูดลูบหัว ไม่เป็นไรง่าไม่เป็นไรตอนนี้เธอปลอดภัยแล้ว อย่าร้องไห้เลยนะ อ่าฉันคิดว่าฉันเริ่มที่ร้องไห้เหรอ อืมแล้วก็ลองงองก็ร้องไห้แล้วก็กอดไว้โอเค เอาล่ะไปกันเถอะพี่น้องเอ๋ย ตอนนี้พวกเราคงต้องทำหาที่ที่ทำให้อืมเก็บผู้หญิงคนนี้ใจเย็นลงนะ อืมแล้วก็ก้มพาไปที่ไหนอุ้ยที่นี่เลยเหรอ แล้วจะเย็นลงได้หรือยังอ่ะ ฉันคิดว่างั้นนะ ฉันไม่รู้เลยว่าฉันร้องไห้ตอนไหนอ่ะ ขอแค่เปิดให้กายสิเงียบค่อนข้างยายไปเลย เงามีศักยภาพในการที่ทำให้ความรู้สึกแย่ๆนะ ตอนนั้นเธออยู่ในสถานการณ์ที่ตึงเครียดสุดๆเลยแล้วก็เงานั้นทำให้จับร่างกายของเธอได้โดยตรงด้วย ก็เลยมันก็เลยทำให้เธอไปอยู่ในสถานการณ์แบบนั้นแหละนะ อย่าห่วงไปเลยนะมิกกี้เงาอ่ะอืม ฉันก็อะไรได้เกจะก็อย่างไงเงาก็อันตรายอยู่แล้วแหละ ฮะเดบิว เสือพายฉันมาเพื่อดูเธอไง โอ้รู้แล้วแหละ แหมเป็นเพื่อนมีเพื่อนที่ดีเหมือนกันนะเนี่ยเดบิว ขอบคุณนะคุณเฟย่า และฉันก็ไม่ใช่เพื่อนของเธอฉันอ่ะเป็นน้องสาวคนใหม่ของเธอต่างหากล่ะ เออนี่เออผู้ลูกน้องของฉันก็รับเธอเป็นพี่สาวกันเหรอ ใช่สิ่งนั้นเกิดขึ้นเหมือนกัน ให้งอน ฉันยอมรับนะแต่ว่า มันก็ดีกว่าทำให้พวกเขาโกรธนะ ฮ่าฮ่าเธอเป็นผู้หญิงที่ตลกดีเหมือนกันนะ มันก็ดีแหละนะที่ เจหนูกับน้อยนี่มีน้องสาวอย่างเธอน่ะ อืม ฉันก็ยิงว่าเฟรนด์คนอื่นฉันก็ยิงจับเฟรนด์คนอื่นว่าเธอช่วยเหลือฉันช่วยเหลือพวกเขาแล้วก็ จนกระทั่งมาช่วยเหลือฉันออกมาที่นี่ ฉันขอบคุณเธอจริงๆนะจากก้นบึ้งของหัวใจเลย อ่าไม่เป็นไรค่ะ เนี่ยกามแล้วแฟนคนอื่นล่ะ ฉันส่งพวกเขากลับบ้านไปแล้วพวกเขาอยากที่จะบอกลาเธออย่างนั้นแต่ว่าฉันบอกให้เขาจะบอกให้พวกเขาไม่ต้องใช้หรอก เดี๋ยวพวกเขาก็จะมาหาเธอเร็วนี้อ่างั้นเหรอ เดี๋ยวนะไม่ได้เจอเร็วนี้เหรอ แค่งอนเธอเป็นหนึ่งในพี่น้องแล้วไงล่ะ อย่าขอคำพูดล่ะ อ่ะจริงด้วย บางทีอาจจะโง่ไปหน่อยที่จะถามนะแต่ว่า นั่นหมายความว่าไงเหรอ ก็ปกตินะ fairy งั้นเติบโตในที่ที่เดียวกันจะเรียกกันเองว่าพี่น้องอ่ะ แต่ว่า because they have พวกพวกเขาไม่มีพ่อแม่เลย เพราะงั้นในกรณีงั้นพวกเราก็เลยจะเรียกใครสักคนหนึ่งที่อยู่ในกลุ่มว่าพี่น้องอะไรพวกนี้กัน เพราะพวกเรางั้นอยู่ด้วยกันไงล่ะ อยู่ในกลุ่มเหรอ กลุ่มของเราไงเธอก็เป็นส่วนหนึ่งแล้วนะ อ่าใช่ ฉันมีอะไรต้องทำเปล่าไงกลุ่มเนี้ย สำหรับตอนเนี้ยนะก็คงเป็นต้องเรียนรู้เกี่ยวกับการใช้เวทมนต์นะนะ แต่ว่าเธอก็ทำได้ดีเกียวเชียวเกียวเชียวแหละ เธอสามารถช่วยฉันออกมาได้แล้วก็จัดการแล้วก็ใช้ หืม Smashing some ดี อ๋อหลังจากที่เธอฝึกเสร็จแล้วเธออาจจะช่วยพวกเราในการจับจับคนที่ลักลอบขโมยพวกไอเทมพิเศษพวกนี้ไป นี่กลุ่มขโมยเหรอนี่กลุ่มเธอเป็นอะไรเนี่ย พวกเราเป็น Fairy Self Help Group กลุ่ม Fairy ผู้ช่วยเหลือยังไงล่ะ และนั่นก็และก็สิ่งนั้นพวกเราก็จะช่วยพวกเราตัวเราเองด้วยความมั่งคั่งแล้วก็ความเป็นอมตะไงล่ะ ให้ตายกับเธอนี่บ้าจริงเลยนะ นี่ฉันมาอยู่กลุ่มอะไรวะเนี่ย เออ อ๋อ นี่ฉันออกจากกลุ่มได้ไหม เธอทำได้นะ แต่ถ้าเกิดเธออยากจบลงเหมือนกับเงานั่นแล้วก็นะโว้ เอาละเอาละ อย่าอย่าบังคับให้เธอเข้าร่วมกลุ่มแบบนั้นเซ่ เซอร์ไพรส์งั้นฉัน ไอ้เค้ก ฉันดูไปที่ไปกูแล้วงั้นฉันก็เจอคนแบบผู้ชายแปลกๆยืนอยู่ ค่อนข้างโบกีงั้นแล้วก็มีปีกนางฟ้าใหญ่อยู่ที่หลังเขาด้วย เออเธอก็เป็นพี่สาวน้องสาวเหรอ ผู้ชายคนนั้นหัวเราะกับคำถามของฉันมันค่อนข้างหยาบคายนะแต่ว่าฉันไม่อยากจะ หยาบคายกลับเท่าไหร่นะ เขาคุณคุณนะฉันเคยเห็นเขามาก่อนหรือเปล่า ฉัน ฉันชื่อว่าโอกิง ฉันถูกเรียกมาที่นี่ด้วยราชินีของกระจกเพราะว่า มีรังของเงาอยู่ที่นี่ไงล่ะ มันทำให้ฉันตกใจนะที่ฉันได้เห็นเธออยู่ที่นี่อ่ะ มิชาเลล่า <laughs> ฉันขำหนักมาก ฉันเกลียดการที่โดนเรียกชื่อเรียกชื่อเกมมากเลย เพราะว่ามันไม่น่ารักเลย แต่ว่าด้วยสิ่งที่ทำให้เรารู้ว่าพวกเราเคยเจอมาก่อนนะ คุณจะถามเขาไหมหรือว่าคงจะทำให้เขาทำอะไรแย่ๆอย่างนี้ก่อน เขาไปพวกเราจัดการกับเงาไปแล้ว น้องสาวของฉันอ่ะค่อนข้างที่จะทำงานด้วยกันได้ดีเลยแต่คนนั้นถึงขนาดนี้นี่หากเธอไม่ ฝึกอย่างเงี้ย พอฉันรู้แล้วเรื่องนั้นแหละแต่ว่าครอบครัวของเธอไม่ได้ทำ ไม่อยากให้เธอกบตัวมาด้วยเวทมนต์อะไรพวกนี้หรอกนะเข้าใจไหม นี่คุณรู้เกี่ยวกับพ่อของฉันด้วยเหรอ นี่พวกเราเคยเจอกันมาก่อนหรือเปล่าล่ะ เขาก็ขำอีกรอบนึง พวกเราเคยเจอกันมาก่อนแต่ไม่ใช่ร่างนี้หรอกนะ ฉัน ฉันเซอร์ไพรส์ไงที่เธอไม่รู้เนี่ย พวกเราเคยเจอกันที่ไหนเหรอ ไม่บอกหรอก ฉันจะมองมีเขามีง่ายก็มีง่ายว่างเปล่า ฉันหวังว่าเขาจะตอบนะอย่างไรก็ตามเขาก็ยิ้มอย่างมีความสุขมาให้ฉัน ฉันภูมิใจในตัวเธอนะที่สามารถจัดการเงาพวกนั้นได้ด้วยตัวของเธอเองอ่ะ คุณภูมิใจเหรอ ใช่ ผู้ใหญ่มันทำให้คุณดูเป็นผู้ใหญ่ขึ้นอะนะ อ่ะฉันเห็นด้วยนะฉันก็ภูมิใจอะเนี่ย ฉันมองฉันมองไปที่พวกเขาสองคน ไม่ง่ายเลยนะที่จะรับมือกับผู้ชายคนแบบนี้หลังจากที่ยิงว่าเขามีความสุขอะไรพวกเนี้ย เฮ้ยน่ารักจังนะเริ่มเขินอายแล้วเหรอ พระเจ้าหุบปากอย่างนี้เลยไงแล้วก็เอาฉันกลับไปบ้านได้แล้วเข้าใจไหม อ่าอ่าจริงด้วยรถของฉันจอดอยู่ข้างนอกนู่นน่ะ โอเคงั้นรีบไปเถอะ งั้นฉันหามาหาบอส ฉันอยากจะขอบคุณนะที่ช่วยเหลือฉันแล้วก็ดูแลฉันอ่ะ ไม่ต้องขอบคุณหรอก แต่ถ้าเกิดอยากมาเยี่ยมเยียนเราแล้วก็เรียนเกี่ยวกับเรื่องมึงก็มาได้ตลอดเลยนะที่บ้านของเราอ่ะ ก็จริงเหรอ หรือว่าจะเป็นบ้านเงี้ย มันเคยเป็นอย่างนะ เออคือยิ้มแบบเศร้าๆขึ้นมาจับไว้ง่าย ยิ้มน้องบอสยิ้มบอสยิ้มเศร้าๆฮะ คือจริงๆแล้วฉันก็อยากที่จะ เอ่อทำให้ที่นี่เป็นที่ระลึกไว้อะไรพวกเนี้ยนะแต่ว่าตรงนี้ฉันสังเกตแล้วว่า ฉันอาจคิดถึงสถานที่นี้มากแค่ไหนจนกระทั่ง น้องสาวฉัน ก็ หลังจากที่น้องสาวฉันได้จากไป สถานที่นี้ก็มีร่องรอยของเธอมากมายเหลือเกิน ฉันมองไปที่บอสแล้วก็ลูบไหล่ของเธอ กระดับกาลงแล้วก็ อืมคำค่าคีคำค่าคีนี่ ตอนนะบางทีฉันไม่ควรจะฆ่าเธอนะถ้าเกิดฉันคิดถึงเธอมากขนาดเนี้ย ฉันฉันแข็งทื่อเลยไม่รู้มาก่อนเลยเนี่ยว่า ผู้หญิงคนเนี้ย ทำอะไรแบบนี้ด้วย ตรงข้างฉันโอกิงเริ่มที่จะขำอีกรอบนึง บอสก็ขำตามด้วย แหเป็นเรื่องที่โชคไปกี่เลยนะ <laughs> ใช่มันก็จริงนะ ไม่รู้จะพูดอะไรนะฉันก็เลยตัดสินใจที่จะเปลี่ยน เรื่อง โอเคลาก่อนนะบอสไว้เจอกันใหม่นะ อ่าก็แล้วแต่เธอนะเธอจะจะเจอหรือไม่เจอก็ได้นะ ฉันรีบเดินออกจากห้องนี้ไปโอกินตามฉันมาอย่างใกล้ๆแล้วพวกเราก็ออกจากบ้านนี้ไปกัน เฮ้ยน้องสาวกระจกเอ๋ย นี่ความเชื่อมโยงของเธอเนี่ยบ้าอะไรวะเนี่ย เอาพระเจ้ามาเพื่อมาพาเธอกลับบ้านเลยเหรอ เออฉันไม่รู้หรอกนะว่าสองคนนี้รู้จักกันน่ะ แต่ว่า เขาดูคุ้นๆนะ อืมเอ๊ะไม่มันน่าสนใจนะนี่กาการของสาวใหม่ทั้งสองคนไง Mansion Tour นะฮะ โอ้ my god ก็สนุกดีนะ สนุกดีถึงแม้เนื้อเรื่องจะแปลกๆงงๆหน่อยๆก็เถอะ <laughs> อ่าแล้วเพราะว่าเอ่อมันมีกลิ่นอายของความเป็นแฟนตาซีของตะวันตกมั้ง เราก็เลยไม่ค่อยชินกันแต่ก็ถือว่าค่อนข้าง สนุกครับเกมนี้สนุกมากสนุก
On the drive home,
อื ม
my eyes grow heavy, so I want to take a nap.
ในระหว่างที่ขับรถกลับบ้านตาของฉันเริ่มหนักฉันจึงอยากที่จะนอนพักสักหน่อย
Before actually dozing off, I take a look at my phone, which is now in reception range.
ก่อนที่ฉันจะหลับไปฉันก็เลยดูที่โทรศัพท์ของฉันตอนนี้ที่แบบมีสัญญาณแล้ว
Instantly, I am greeted by a bunch of texts from my parents asking where I am and what I am doing. Seems like Winnie got through to them.
ทันทีนั้นฉันก็ได้ข้อความเป็นเป็นตันเป็นล้านเลยจากครอบครัวของฉันที่ถามว่าฉันอยู่ไหนและฉันกำลังทำอะไรอยู่ดูท่าวินนี่คงจะจัดการเรื่องนี้ให้แล้วสินะ
I turn my phone off.
ฉันปิดโทรศัพท์ของฉันลง
It's easier to just talk to them about everything once I'm home. I'm sure they'll understand.
มันง่ายกว่าที่จะคุยกับพวกเขาหลังจากที่ทุกๆอย่างกองที่อยู่ที่บ้านแล้ว ฉันมั่นใจว่าพวกเขาน่าจะเข้าใจ
I close my eyes confidently before opening them again.
ฉันปิดตาลงแง่งแล้วก่อนที่จะลืมตาขึ้นมาอีกครั้ง
I have no idea how to logically tell them anything at all. Fighting against shadows? Magical powers? Joining an illegal fairy gang?
เฮ้ย ฉันไม่รู้เลยไงว่ามันเกิดอะไรขึ้น จากทุกอย่างในวันนี้จะ ต่อสู้กับเงา มีพลังเวทมนต์แล้วก็เข้าร่วมแฟรี่แก๊งผิดกฎหมาย
How do I explain all of this to my parents?
ฉันจะอธิบายทั้งหมดให้กับครอบครัวฉันฟังยังไงเนี่ย สายจบที่แท้จริงนะฮะ What do I do now กูจะทำไงดีอะ <laughs> โอเคครับ จบแล้ว เย้ เป็นเกมที่ดีนะ โอเคโหมันก็เล่นจนจบจนได้จริงๆอะ เป็นเกมที่ค่อนข้างน่าจะยาวที่สุดของเขาแล้วครับ โอเค ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ซึ่งเจ้าของเกมก็มีอีกเกมหนึ่งนะ อันนี้ผมขอดูก่อนว่าผมจะเล่นไหมแต่อาจจะหยิบมาเล่น โอเค ผมว่าผมควรจะกลับไปทำโปเกมอนอาร์ซิอุสด้วย แม่งผ่านมางานแล้ว เดี๋ยวภาพใหม่มาก็ไม่เล่นต่ออีก โอเค ไว้เจอใหม่ครับ สวัสดีครับ